สวัสดีครับ The Line Podcast วันนี้เราอยู่กันในหัวข้อพัฒนาการของ Voice Line Voice Line เกมหรือเสียงพากย์ประกอบเกม มีจุดเริ่มต้นยังไง เพื่อไม่ให้สับสนกันนะครับ Voice Line ในที่นี้หมายถึงเสียงพูดหรือออกเสียงตามอิริยาบถต่างๆของตัวละครภายในเกมนะครับ ไม่ใช่เสียงเอฟเฟกต์ของเกม โดยข้อมูลส่วนใหญ่ในคลิปนี้นะครับ จะได้มาจากเว็บไซต์ Voice Archive ลิงก์อยู่ใน description ครับ เขาบอกว่าการพากย์เสียงให้กับเกมมีการพัฒนาผ่านช่วงเวลาหลายสิบปี กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ ย้อนกลับไปช่วงปี 1980 สมัยนั้นเสียงพูดของตัวละครถูกทำขึ้นนะครับ เป็นเสียงสังเคราะห์ที่สร้างจากอุปกรณ์เฉพาะทางสำหรับไว้ประกอบเกมโดยเฉพาะ แต่ผลตอบรับมันไม่ค่อยเป็นที่พอใจเท่าไหร่นัก ทั้งกลุ่มผู้เล่นแล้วก็ตัวผู้พัฒนาเอง เพราะเสียงมันจะคล้ายๆของเล่นเด็กนะครับ ที่เวลาเรากดปุ่มแล้วมีเสียงอุ้ยอุ้ยอี้ออดแอดออดแอดออกมา เกม arcade ช่วงแรกๆ อย่างเกม Donkey Kong ตัวละครที่เรารู้จักกันอย่างมาริโอรวมถึงเจ้าหญิงในเกมด้วยเนี่ยใช้เสียงจากอุปกรณ์นี้แหละครับ ซึ่งแม้แต่คุณมิยาโมโตะชิเงรุยังยอมรับเลยนะครับในภายหลังว่าจริงๆ แล้วเขาอยากจะใช้เสียงคนพากย์มันควรจะใช้เสียงคนมากกว่า ซึ่งจริงๆ อุปกรณ์นั้นน่ะมีพัฒนาการที่น่าสนใจนะครับ ใครอยากเห็นก็สามารถดูได้ในลิงก์ใน description แต่มันค่อนข้างยาวอะนะ เป็นในเชิงการศึกษาซะมากกว่า ทีนี้เรานักพัฒนาเกมเนี่ย เมื่ออุปกรณ์เดิมไม่ work นะครับ เขาก็หันไปใช้เสียงของผู้พัฒนาเกมนั่นแหละในการประกอบเกม เกมแรกๆที่ถูกบันทึกนะครับว่าใช้เสียงคนพากย์คือเกม Arcade ที่ชื่อ Dragon's Lair โดยในเกมนั้นนะครับผู้พัฒนาเนี่ยใช้เสียงของตัวเองพากย์อิริยาบถของตัวละครอย่างการหลบการจ้วงแทงการฟันอะไรพวกนี้นะครับ และเมื่อวงการเกมมีวิวัฒนาการมากขึ้นเรื่อยๆ ผู้เล่นที่ต้องการทั้ง gameplay ที่ดีเนื้อเรื่องเด็ด ดนตรีไพเราะ เสียงประกอบของตัวละครที่พวกเขารัก จึงเป็นอีกเรื่องสำคัญที่สร้างมูลค่าให้กับตัวเกม ทุกวันนี้เราจะเห็นว่าเสียงนักพากย์นะครับ แต่ละคนเนี่ยมีอิทธิพลต่อความสนใจของผู้เล่นไม่น้อยเลยจริงๆ อย่างเช่นนักพากย์อนิเมะญี่ปุ่น พวกเขามีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับ แล้วก็ทุกคนต้องการที่จะได้ยินเสียงของเขาซ้ำๆทำให้พวกเขาเริ่มที่จะมีงานอย่างไม่ขาดสาย ระยะหลังมานี้เราจะเห็นว่านักพากย์อนิเมะหรือว่านักร้องชื่อดัง ไปมีบทบาทอยู่ในเกมที่ออกมาใหม่ในแต่ละปี แต่ก็แน่นอนครับ กว่ามันจะอยู่ตัวเป็นแบบทุกวันนี้ได้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย การพากย์เสียงให้กับเกมมีอุปสรรคหลายด้านเช่นกัน ถ้าหากบริหารกันไม่ดีก็กระทบต่อแผนพัฒนาทั้งระบบ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ในเกม Last Alert ปี 1990 นี่เป็นอีกหนึ่งเกมแรก ๆ ที่มีการพากย์เสียงให้กับตัวละคร ปัญหาที่ผู้พัฒนาประสบก็คือ ตัวเกมต้นฉบับนั้นมีภาษาเป็นภาษาญี่ปุ่น แต่หนึ่งในกลุ่มเป้าหมายหลักๆ ก็คือ ชาวอเมริกันและทวีปยุโรป เกมจึงจำเป็นต้องให้การพากย์เสียงทับเป็นภาษาอังกฤษเพื่อความสากล และด้วยระยะเวลากับทรัพยากรที่มีค่อนข้างจำกัดในเวลานั้น การแปลภาษาญี่ปุ่นมาเป็นภาษาอังกฤษ หรือภาษาอื่นๆในทวีปยุโรป จึงพบกับปัญหาเดิมบ่อยๆ คือแปลไม่ดีบ้าง วลีแปลกๆบ้างอะไรพวกนี้นะครับ บริษัทที่ต้องการเงินมาหมุน พวกเขาก็ต้องการจะรีบขายเกมถูกไหม การเร่งแปล การเร่งนักพากย์ทำให้ตัวเกมเวอร์ชันภาษาอังกฤษเนี่ยถูกวิจารณ์ในเชิงลบไปไม่น้อยเลยนะครับ หลายๆเกมเลย เกม Last Alert ก็เป็นเพียงหนึ่งในตัวอย่างของปัญหาที่เอาจริงๆ ทุกวันนี้ก็ยังพบได้นะครับ พวกปัญหาเกมเร่งขาย แปลเป็นภาษาถิ่นที่อาจจะไม่ใช่ภาษาอังกฤษก็ยังมีปัญหากันอยู่ แล้วก็ไม่จำเป็นว่าปัญหานี้จะเกิดแค่กับเกมที่ต้องมี voice line หรอกนะครับ ในทีมที่มีบุคลากรน้อย และมีทุนพัฒนาไม่มาก การแปล dialog ธรรมดาธรรมดาในเกมเนี่ยจากภาษาต้นฉบับไปเป็นภาษาอื่น ก็อาจจะมีการแปลผิดพลาดได้ จนแทบจะเป็นเรื่องที่ไม่มีไม่ได้แล้วนะครับ ในเกมทุกวันนี้ มีตัวอย่างที่เป็นบทเรียนกันแล้ว มาดูตัวอย่างที่น่าประทับใจกันบ้างครับ Diablo 2 ชื่อนี้อาจจะคุ้นหูใครหลาย ๆ คนนะครับ ดูจากความสำเร็จของมันนะครับ ตั้งแต่เริ่มพัฒนาในปี 2000 จนมาถึงในปี 2021 ที่ผ่านมานี้ Blizzard Entertainment เพิ่งเปิดตัว Diablo 2 Resurrected หรือก็คือฉบับคืนชีพเกมกันเลยทีเดียวนะครับ หลังเกมออกนะครับไอเกมตัวฉบับใหม่เนี่ย แฟนๆเกมบางส่วนพบว่าเสียงพากย์ตัวละครบางคนนะครับ ที่พวกเขาคุ้นเคยกันดีเนี่ยถูกเปลี่ยนในการให้เสียงภาษาถิ่นของพวกเขานะครับ อาจจะเป็นแบบภาษาโปแลนด์หรืออะไรประมาณนี้นะครับ พวกเขาสังเกตแล้วก็เอามาตั้งกระทู้พูดคุยกันใน community โดยบางคนนี่ถึงกับบอกว่าความรู้สึกในเกมเนี่ยมันเปลี่ยนไปเลยนะครับ แบบว่าเขาเล่นอย่างนี้มาตลอดสมัยก่อนนะ พอภาคนี้มีการ replace นักพากย์ด้วยเสียงอื่น เขาคิดถึงมันอะมันแสดงให้เห็นว่าแบบเสียงเนี่ยมันมีพลังนะครับ คือแบบแม้ว่ามันจะเป็นเสียงจากเกมเมื่อย้อนกลับไปเป็น 20 ปีอะ Diablo 2 ก็ทำได้ดีระดับที่คนไม่อยากจะลืมมันนะครับ ทีนี้เมื่อผ่านในเรื่องของคุณภาพและความถูกต้องมาแล้วนะครับ มันก็ยังมีอีกหนึ่งความท้าทายของการพากย์เสียงให้กับเกม ก็คือในเกมประเภทแบบเลือกตอบ หรือเกมที่ผู้เล่นเป็นผู้กำหนดฉากจบของเกมได้นั่นแหละครับ ยกตัวอย่างเช่นเกม Mass Effect Heavy Rain หรือเกมที่ตัวผมเองเล่นจบแล้วไปประมาณ 5 รอบ Detroit Become Human ในเกมพวกนี้นะครับ ผู้ให้เสียงเนี่ยจำเป็นต้องบันทึกเสียงในฉากเดิมของเกม แต่เปลี่ยนบริบทไป ในทิศทางที่แทบจะตรงกันข้ามกับที่ตัวเองเคยอัดเอาไว้ พวกเขาจะต้องจินตนาการถึงอารมณ์ของตัวละครใหม่ในทุกๆ ครั้งนะครับ ก่อนการอัดเสียง ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับ ว่าพวกเขาเนี่ยมีขั้นตอนการทำงานยังไง ระหว่างที่อยู่ในสตูดิโอ เพราะถ้าหากว่าเขาต้องอัดสลับกันไปมาแบบภายในวันเลยนะครับ นักพากย์น่าจะสับสนหรือเปล่า เมื่อเกิดคำถามขึ้นนะครับ ผมก็นึกไปถึงบทสัมภาษณ์ของสองนักแสดงจากเกม Detroit Become Human ก็คือคู่รักเดคเคิร์คุณไบรอันเดคเคิร์ที่แสดงในบทนักสืบ AI Connor และคุณเอมิเลียโรสเดคเคิร์ที่แสดงในบทเทรซี่นะครับ ที่ทั้งสองท่านเคยมาประเทศไทยในปี 2018 ผมจะใส่ลิงก์คลิปสัมภาษณ์เต็มๆไว้ใน description นะ โดยเริ่มจากคุณเอมิเลียนะครับ เขาพูดให้เราได้เห็นภาพเลยนะครับ ในกองถ่ายเบื้องหลังการพัฒนาเกมว่ามันแตกต่างจากการถ่ายหนัง หรือการถ่ายโฆษณาให้กับสื่ออื่นๆ ออกไปเลย การเข้าฉากในเกมมีเพียงชุดสำหรับอัด motion capture เท่านั้นนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีเมคอัพให้กับนักแสดง หรือการแต่งตัวตกแต่งฉากอะไรใด ๆ เลย ซึ่งความสะดวกสบายในจุดนี้สำหรับทีมงานทำให้พวกเขาต้องเตรียมตัวสำหรับการถ่ายทำฉากหลายๆ ฉากใน 1 วัน ก็คือคุณลดระยะเวลาในเรื่องของการทำฉากกับเมคอัพได้ก็จริง แต่ว่างานคุณก็ไม่ได้ลดลง เพราะว่าคุณสามารถถ่ายฉากแต่ละฉากได้อย่างต่อเนื่อง งานของนักแสดงก็เลย load ค่อนข้างเยอะนะครับ และทางฝั่งคุณไบรอันก็ได้อธิบายถึงขั้นตอนการทำงานที่ตัวเขาเองยอมรับเลยนะครับว่ามันไม่ปกติสำหรับนักแสดงทั่วไป ในการรับบทตัวละครหลักอย่างคอนเนอร์เขาต้องผ่านการถ่ายทำฉากแต่ละฉากด้วย route ทุก route ที่เขาต้องแสดงในเวลาเดียวกันเลย แบบ back to back ผมขออธิบายตามที่คุณไบรอันกล่าวไว้เลยแล้วกันนะครับ เขาสมมุติว่าคุณที่เป็นผู้เล่นอ่ะ คุณพูดกับผม ผมเป็นคอนเนอร์ สิ่งที่คอนเนอร์หรือว่าผมต้องทำในกองถ่ายเนี่ย คือเมื่อผู้กำกับตอบแบบ A ผมต้องแสดงทางเลือก A ที่คุณตอบมา แล้วถ้าผู้กำกับเลือกกดสามเหลี่ยม ผมก็ต้องแสดงสามเหลี่ยม แล้วก็หยุดย้อนกลับมาใหม่ในฉากเดิม ผู้กำกับคราวนี้กด O ผมก็ต้องย้อนกลับมาแสดงบทของการกด O ในฉากเดิม ทำอย่างนี้ซ้ำไปซ้ำไป ไอ้ตรงนี้เนี่ย คุณคอนเนอร์บอกว่ามันทำให้นักแสดงต้อง reimagination นะครับ แบบว่าเราต้องจินตนาการใหม่ว่าตะกี้เราแสดงบทโกรธนะ แต่ว่าหลังจากนั้นเราต้องแสดง route ที่ soft หน่อย มันเป็นอะไรที่เวลาเรา เล่นหนังหรือว่าแบบแสดงทั่วไปอ่ะเราจะมี keep character ของเราแล้วเดินไปข้างหน้าใช่ปะแต่ว่าการถ่ายทำเกมในรูปแบบของเลือกตอบเนี่ยนักแสดงต้องแสดงฉากนั้นซ้ำแบบคนละ route นะครับแบบ back to back เลยนี่คือสิ่งที่คุณไบรอันบอกว่ามันไม่ปกตินักสำหรับนักแสดง เรื่องนี้ถือว่าน่าสนใจมากนะครับสำหรับผมการถ่ายทำเกมเลือกตอบหรือว่าหนัง interactive ผมเคยดูหนัง interactive นะอย่างเช่นหนังใน Netflix ผมจำชื่อเรื่องชื่อตอนไม่ได้มันเป็นหนัง Black Mirror นะครับ ในซีรีส์ Black Mirror มันก็ดูว้าวดีนะแต่แบบนักแสดงอะ <laughs> คือต้องเก่งจริงนะครับถึงจะแบบสื่อออกมาแล้วแบบ route ที่แล้วคุณเป็นอีกคนหนึ่ง route นี้คุณต้องเป็นอีกคนหนึ่งอะสิ่งเหล่านี้มันก็ดูยกระดับคุณภาพและความท้าทายให้กับทั้งนักแสดงแล้วก็นักพากย์เสียงจริงๆนะครับจริงๆมันก็มีเกมที่อาจจะไม่ต้องแสดงเป็นแบบ motion capture แต่การให้เสียงพากย์ของหลายๆ route เนี่ยมันก็ต้องแสดงออกนะแสดงออกในน้ำเสียงอะ มันก็เป็นความยากความท้าทายอีกรูปแบบหนึ่งมันทำให้ผมเห็นภาพเลยว่าการใช้น้ำเสียงเนี่ยมันมีการแสดงอยู่ในนั้นมากกว่าที่คิดมันไม่ใช่แค่เรื่องความโด่งดังของคนที่กำลังพูดเสียงนั้นอยู่หรือไม่ใช่แค่เพราะว่าเขามีเสียงที่ไพเราะนักพากย์ที่มีชื่อเสียงในทุกวันนี้เนี่ยพวกเขาต้องฝึกตัวเองและรับงานหลากหลายเพื่อเพิ่มประสบการณ์นะครับการแสดงออกทางอารมณ์ซึ่งมันจะเป็นองค์ประกอบที่สำคัญมากๆในสื่ออย่างวิดีโอเกมทุกวันนี้หรือว่าหนัง interactive นะครับ ผมว่ามันไม่ใช่ง่ายจริงๆไม่ใช่ทุกคนที่จะทำได้เลยและทำได้ดี ย้อนกลับไปในวันนั้นนะครับในยุค 80 ที่แต่ละบริษัทเกมเนี่ยพยายามลดต้นทุนของเกมโดยการใช้เสียงสังเคราะห์มาประกอบเกมทุกวันนี้พวกเขาต้องแย่งนักพากย์กันใช้งบจำนวนหนึ่งจ่ายให้กับนักพากย์เพื่อคุณภาพเสียงที่ดีนี่คือพัฒนาการที่ไม่เคยหยุดอยู่กับที่นะครับสำหรับวงการเกมหากใครกำลังมองดูเรื่องนี้นะครับแล้วก็อยากจะใช้เสียงทำงานเป็นอาชีพเหมือนกับเหล่านักแสดงแล้วนักพากย์เหล่านี้ก็เป็นกำลังใจให้นะครับนั่นคือทั้งหมดสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตาม The Line PODCAST และอยู่เป็นเพื่อนคิวจนจบครับ สวัสดีครับ